แน่แน่ บังอาจกลาง ulti เหรอครับ ปาดหน้าเค้กไปตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งเลนโกคุ เลนโกคุครับผมสวัสดี มีแต่ตัวโลโลนะอุ้ยเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วล้างให้แล้ว ล้างให้แล้วไม่โดนผลัก ปาดไปอืออย่าอืออย่าเอาเซ่เอาเซ่ เอลเซ่เอลเซ่ยืงยืดเอาเอาเอาพลังแฝงเอา เอา
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
คิดว่าในเกมนี้เนี่ยผมน่าจะหยิบ Maloch มาถูกกาลเทศะอยู่นะครับเพราะว่า เซริก้ากลาง ulti เราโดดใส่ได้ดีแลกกลาง ulti เราโดดใส่ได้ที่เป็นปัญหาก็คือแกล็กเวเลสแล้วก็คิวกรอด กันสถานะ2ตัวแต่ไม่เป็นไรดาบอันใหญ่ยักษ์ของผมเนี่ยจะ ปาดไปที่คอของพวกคุณเอง Let's go เด้ง ดึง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 ระวังแก๊กดึงระวังแก๊กดึงระวังแก๊กดึงมันเล่นแบบนี้ได้แก๊กอะนั่นไงเห็นไหม <laughs> โอเค ตอนแรกนะครับผมเกมนี้เรียกได้ว่าแทนโดดเนี่ยทำให้ ROV มีสีสันมาตั้งแต่ต้นเกมเลยผมก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ามันดีดมาแล้วมันไฟกันเลยทันที นะครับ คุณก็อุ้ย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 อะจุยอะจุยอะจุย ช่วยด้วย help me help me โอ้โหระเบิดอ้าวไม่นะไบรท์ไบรท์สวยครับผมโอเคไบรท์ยัง เก็บบัฟได้อยู่ <laughs> กูโดนดึงไปกูตายเลยครับ โอ้โหสี่ตัว อุ้ยเอาแล้วแก้แค้นแก้แค้นว่ะแก้แค้นว่ะฟอร์เรนฝากด้วยฟอร์เรนสวยครับหนึ่ง หนึ่งสวยครับสอง เอาสวยครับสามเอาสี่ด้วยปะล่ะ มึงฆ่ามึงกูจำได้ว่ามึงระเบิดใส่กู กูจำได้กูจำได้ดีแก้แค้นอย่างรวดเร็ว <laughs> ไม่ปล่อยให้มีช่องไฟหรอกไอ้หนูเอ๋ยโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Maloch สายเดิมนะครับผมซึ่งเป็นสายที่ผมเรียกได้ว่าดีที่สุดสำหรับตัวผมนะฮะ สำหรับตัวผมนะฮะอย่าดราม่ากันนะครับผมชอบเห็นหลายคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่มึงนี่ออกอันนี้ดีกว่านี่อันนั้นดีกว่าไม่ดีโอ้ยไม่อยากจะเล่นกากจังเลยเอาพี่โอ้นะครับผมก็มันเป็นสไตล์นะฮะมันเป็นสไตล์นะครับผม สไตล์ของผมนี่ก็คือความฮาและมีสาระปนไปในคลิปเดียวนะครับผมท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้นี่หลบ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  ดูดเซริก้า อุ้ย แบบนี้ละขอปาดแบบนี้ละขอปาดคือสายของซับแดงอะมันปาดแรงมากท่านผู้ชมมันปาดแรงเหมือนเรามีดาบแดงต้นเกมอะท่านผู้ชมนึกภาพออกไหม อุ้ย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 ยื้อต้องระวังแต่แกรกดึงนี่แหละ เราต้อง มี3อย่างที่เราต้องทำในเกมนี้นะฮะก็คือ1โดดใส่เซริก้าตอน ulti 2โดดใส่แกรกตอน ulti 3 3ทำอะไรวะลืม <laughs> 3ก็ โดดใส่เวเลสตอนไม่มี stack โอเคเดี๋ยว อันที่3นี้น่าจะทำยากอยู่ คิวกอดไม่ต้องไปพูดกับมันฮะท่านผู้ชมมันถ้ามันได้ตีเรามันชนะแน่นอนนะครับ คิวกอดป่าด้วยนะเกมนี้คิวกอดมาท่านผู้ชมผมบอกเลย patch เนี้ย ผมไปลองมาละโคตรโคตรเจ๋งอะคิวกอดโคตรเจ๋ง เจ๋งมาก นะครับเกมนี้เขามาป่าด้วยเขาน่าจะเก่งจัดบังบังบัง บังอะบังอะบังอุ้ยเจ้าโอ้โหฟิกเข้ามาโดดโอ้สวยสวยสวยตายไปขวางให้เซริก้า ปึ๊บปั๊บ นี่แน่นี่แน่ต่อเลยก็ได้นะตามมาดิ ตามมาดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆมาอยู่ใบมีติปะวะใบมีติใบมีติ ใบมีติยืนให้ยืนให้ยืนใบมึง ช่วยกูยิงหน่อยครับมันตีกูครับโอ้ยเอา ใบตายตอนเดี๋ยว ulti มึงยังเขียวอยู่เลยบนหัว เฮ้อ เฮ้อ โอเคนะครับออกเป็น เรียกได้ว่าการล้างมานะฮะท่านผู้ชมพอดี ulti Maloch นี้มันสามารถ cancel ulti แก๊กได้อยู่นะแต่ว่าบางทีเนี่ย เราโดดไปแก๊กมันยังไม่ ulti ก็มีนะฮะเราต้องไปล้างช็อตที่แก๊กมัน ulti นะ บึ้มโอ้ยเยอะมากโอ้นึกว่ามีตัวเดียว <laughs> นึกว่ามีแก๊กตัวเดียว อุ้ยโอ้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 ยหลุดอยู่หลุดอยู่โอเคพลังแฝงช่วยชีวิต เราเอาพลังแฝงกันสถานะมายกยกยกนั่นแหละ โอ้โหเรียกได้ว่าเดาะเป็นตะกร้อเลยครับปาดหน้าเค้กครับผมปาดหน้าเค้ก มันมาแล้ว ปาดไป โอ้ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่คิดว่านะ โอ้โหไม่ไหววะเฮ้ยเฮ้ย ไบคือฝั่งตรงข้ามแหละเขาใช้ไปหมดทุกอย่างแล้วไบนั่นแหละครับสวยครับไบมันใช้ไปทุกอย่างแล้ว <laughs> เก็บงานเก็บงานเร็วเร็วเร็วคอยเชียร์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเกิดมาแล้วครับ ไปโอเค Shield of the Lost ครับผม ผมเล่น Maloch ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบออก Aegis เท่าไหร่นะเพราะอะไรนะฮะ Aegis มันไม่ได้เลือดนะฮะมันได้ลด cooldown ได้ mana ได้ ส่วนมากก็ได้ลด cooldown แหละแต่ความสามารถมันโอ๊ยความสามารถมันก็คล้ายๆ Shield of the Lost นั่นแหละนะฮะ นี่แต่ Shield of the Lost มันดีตรงที่มันได้เลือดเยอะมากท่านผู้ชมเยอะมาก การเลือดเยอะของ Maloch เป็นอะไรที่ the best ครับผม the best the best จริงๆสอสอครับผม เคยได้ <laughs> เอา สลิมจะตีมังกรว่างานโอเคตอนนี้ผมตกคอนลงมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมตกขึ้นตกขึ้นตกขึ้นตก อุ้ย เลนกลางมีพ่อหนุ่มหัวเหลืองเลนโกคุ เลนโกคุ เจอ เรียกว่า อสูรข้างขึ้นอันดับหนึ่ง อสูรข้างขึ้นอันดับหนึ่งมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวได้นี่ไงนี่แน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 ่ บังอาจกลาง ulti เหรอครับ ปาดหน้าเค้กไปตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งเลนโกคุ เลนโกคุครับผมสวัสดี มีแต่ตัวโลโลนะอุ้ยเข้า เร็วเข้าเร็วเร็วล้างให้แล้ว ล้างให้แล้วไม่โดนผลัก ปาดไปอืออย่าอืออย่าเอาเซ่เอาเซ่ เอลเซ่เอลเซ่จึงยืดเอาเอาพลังแฝงเอา เอา คือตอนนี้ผมอยากจะหัวเราะเป็นภาษา เยอรมันครับผม โอ้กูทำได้ไงมาเมื่อกี้โอ้ยมีความสามารถเฉพาะ Maloch จริงๆอุ้ย นายดึงคีปไปอย่างนั้นเหรอตีมาเอ้ยสวยสลิมโอ้ยโอ้ยโอ้ยสลิมออกสโลโอ้โหไม่ได้แล้วแบบเนี้ยมันกัน โอ้ มาแล้วหมดเลย นี่แหละฮะตัวปัญหาเรา ตัวปัญหาเรา เนี่ยอ้าวโดนยกอ้าวอ้าว เอาแล้วแกลกตรงนี้แกลกตรงนี้แกลกตรงนี้ bye bye ปิดเลย เรียบร้อยแล้วฮะน่าจะเสร็จครับผม ขึ้นเกาะสะท้อนมาฮะ เจอคิวกอดขึ้นเกาะสะท้อนดีที่สุดโอเคบอกแล้วว่าของซับแดงอะมันแรงนะฮะท่านผู้ชมออกของซับเหลืองไม่แรงขนาดนี้นะผมไปลองมาให้หมดแล้วท่านผู้ชม <laughs> ตัวไหนที่ท่านผู้ชมเห็นผมทำคลิปบ่อยๆเนี่ยก็ให้รู้ได้เลยนะครับผมว่าผมไปลองเซต item มาให้แบบทุกเซตแล้วผมก็คัดกรองมานะครับผมว่าเซตไหนมันจะเป็นแบบนี้เซตนี้มันจะเป็นแบบนี้และเซตไหนดีที่สุดนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมคือเซตนี้ดีที่สุดนะฮะสำหรับ Maloch Shield of the Lost ไปเลย โอเค เนี่ยเลือดเราจะเยอะเวลาเราโดนตอดเนี่ยเราก็จะ ไม่เจ็บนะฮะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าไม่เจ็บ นะ เพราะ Shield of the Lost นะฮะโอเคไม่ได้ลด cooldown ไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชม Maloch ผมว่ามันต้องพึ่งไอ้นี่ skill หนึ่งอ่ะมัน cooldown ไว้เฮ้ยใครโดนดึงอ่ะ เอา โอ้ไม่ก็โอ๊ยโอ๊ย ได้ป่าวะมัน เหยียบให้แล้วก็ล้างปาดถอย วิ่ง เห็นไหมปาดทีนึงนี่ได้เลือดมาเยอะอยู่โอ้ย โอ้โห ป่าเราเข้าไปตายวะโอ้ผมตายอีกแล้วช็อตเนี้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ป่าเราโดนดึงอะตอนแรกใช่ไหม โอ้ไม่มีป่าไม่มีใบ damage ไม่มี ไม่ได้แล้วเพื่อนไม่สวยละไม่สวยเลยช็อตนี้ไม่สวย no beautiful ใบไม่น่าเลยเพื่อนตายสี่แล้วใบกูเอาเกิดมา shutdown อะเอาให้ได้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  เอาได้ไหมดูไม่ทันไม่ได้โอ้โหถอยก่อนโอเคเดี๋ยวเราต้องไปกันบนก่อนนะเฮ้ยคิวกลอด มันจะเข้าบัฟเรา มันเข้าบัฟเรา มันเข้าบัฟเรา เร็ว ลัดไม่ทันอีกบ้าเอ้ย กูว่าฆ่าไม่ได้ กูว่ามันพุ่งนั่นไง ถ้าตามเหยียบให้ทันไหมปึ้มอ้าวโดนโดนอะโดนอะโดนอะโดนวอลเลนจัดการสะอวยสะอวยสะอวย โอ้ยดีนะที่ตัดสินใจโดดนะฮะ ตอนแรกผมว่าจะไม่โดดแล้วเพราะว่า ไม่น่าถึงว่ะแต่ <laughs> มันถึงอะ มันถึงเฉยเมื่อกี้ผมไม่คิดว่ามันจะถึงด้วยนะ โอเค เป็นเรียกได้ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานนี่เอิ้นว่าหมานครับผมหมานหมาน การหมานนี่คือการโชคดีนั่นเองนะฮะหมานหมาน อุ้ยดึงทำไมฉันลืมเธอไปหมดแล้ววิ่งก่อนเพื่อนไม่อยู่ใกล้เลยวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเค เฮ้ยระวังนะไบรท์ระวังนะไบรท์ แกล็กนี่ตัวป่วนวะแต่ผมไม่ไอ้นี่แกล็กเท่าไหร่ตอนนี้ผมเกลียดคนเดียวเลยก็คือคิวกรอดเว้ย <laughs> ผมเกลียดคิวกรอดที่สุดแล้วตอนเนี้ยแก๊กไม่เท่าไหร่เลยบอกเลยโอ้ยมันมาอีกแล้วเนี่ยโดดใส่เพื่อนกูเหรอ เดี๋ยวบักเลนโกคูมันนิ่งอยู่ เพื่อน โอเคดีอ่ะดีอยู่ดีอยู่ เลนโกคูมันนิ่งอะ เลนโกคูเลนโกคูตาม ปาดหน้าแหกวิ่งครับผม วิ่งฮะ วิ่ง speedrun ดูดปาดเอาเลือดกลับมาโอ้ยเอา carry มาปิดวะนี่ เอา carry มาปิดเฮ็ดหยังคือบนหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเถอะแม่โอ้ยโอ้ยแล้ว carry มันก็ทีเดียว <laughs> เกมนี้เดือดกว่าที่คิดนะครับผมท่านผู้ชม คิดว่าไงฮะผมว่ามันเดือดกว่า ผมต้องเคลียร์ creep ว่ะโดยการทำแบบนี้ ปึ๊บโอ้โหมันตีแตกอยู่ดีว่ะ หลังให้อยู่นะ หลังให้อยู่ ฮือจ้ะ คิวกรอด โอ้ได้ปะเนี่ยหนีไอ้บ้าเอ้ยหนีเหรอโอ้ย เอา carry นายก็ได้ขอสักตัวก่อนตายรู้แล้วแหละว่าตายแต่ขอสักตัวอ่ะคุ้มไหมคุ้มอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บ้านบ้านบ้านเพื่อน บ้าน ดูบ้านดูบ้านบ้านนะ กูว่าเลย โอ้ยกูจอบว่ะ โอ้โห ผมเจอบ่อยผมเจอบ่อยอะไรแบบเนี้ยผมเจอบ่อย <laughs> โดนหล่อยบ้านเป็นไงเล่าสอง carry เราหล่อยบ้าน <laughs> เมื่อกี้เหมือนมีคนพิมพ์ตามผมด้วยนะน่าจะเป็นโรลิออนนะฮะโรลิออนตายด้วยเมื่อกี้ โอเคครับผม เราอันดับ2นะ แต่ผมตายเยอะมากเลยฮะ ผมตายให้คิวกรอดนี่แหละนะฮะท่านผู้ชมคิวกรอดมันแรงอะ patch เนี้ย โดนตัดเลือด ตัดเลือดมันโดน nerf มานะฮะทำให้คิวกรอดมันเฉิดฉายวะ ในเลนก็เก่งนะผมบอกเลยในเลนนะฮะยิ่งเอามาป่ายิ่งเก่งนะเป็นตัวที่เก่งแบบเก่งอะคิวกอดนะใน patch เนี้ยเก่งมากแรงมากแล้วก็ ตัดเลือด แทบไม่มีผลนะมันเรียกได้ว่ามันยืนใน fight ได้นานกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะฮะเมื่อก่อนคือมันยืนใน fight ได้แป๊บเดียวอะสำหรับคิวกอดตอนนี้คือมันยืนได้นานมากนะผู้ชมถ้าใครเจอคิวกรอดนะฮะช่วง late game หน่อย ผมเชื่อแหละว่าทุกคนรำคาญมันฮะเพราะตียังไงก็ไม่ตาย พอมันจะตายมันก็พุ่งหนีกด ulti หนีล้างสถานะหนีโอ้โคตรน่ารำคาญฮะโอเคที่ชนะมาได้ครับผมโดยการหลอย <laughs> ผมไม่ได้ดูเลยนะ ผมไม่ได้ดูเลยนะ ผมโฟกัส fight อยู่นะฮะในช่วงสุดท้ายแต่ว่าโอ้โหพอตายถึงรู้ว่า carry กับไบรท์เรากับป่าเราแม่งปล่อยบ้าน <laughs> หัวร้อนอ่ะฝั่งตรงข้ามเจอเงี้ยหัวร้อน โอเค เจอกันคลิปหน้า see you again ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิธีการเล่น Maloch นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับผมแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะฮะ ก็กด sub กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you next time.